แม่พระเอกอ๊อฟชีวิตตกอับกินข้าวแจก ชีวิตสุดรันทดมาต่อเนื่อง อดีตดาราดัง สีดาพัววิมล แม่ของอดีตพระเอกอ๊อฟอภิชาติ ที่เสียชีวิตกระทันหันไปแล้ว ก่อนหน้านี้แม่สีดา อดีตดาราที่มีผลงานไม่ต่ำกว่า หกสิบ เรื่อง ชีวิตพลิกผัน พยายามดิ้นรนเลี้ยงตัวเอง อย่างยากลำบาก ผ่านมรสุมมาต่างๆนานา ล่าสุดมาเจอพิษโควิด ขณะที่ทำงานเสิร์ฟที่ร้านอาหาร จนต้องตกงานเพราะร้านปิด รับจ้างเล็กๆน้อยๆ มีคนใจบุญหยิบยื่นช่วยบ้าง และต้องไปขอข้าวแจกมาประทังชีวิต เจ้าตัวเผยว่าวันไหนมีกินก็กิน วันไหนไม่มีกินก็ไม่ได้กิน ตอนนี้อยากมีเงินสักก้อนเพื่อเปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ ไม่โทษใครที่ตัวเองเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นเรื่องของเวรกรรม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ